ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเดียวสามร้อยบ่เคยเป็นบ้าน บนลานพื้นดิน สวัสดีค่ะ วันนี้มาร้องเพลงล่องแม่ปิงค่ะ เพื่อจะนำเข้าท่านเข้าสู่บรรยากาศของแม่น้ำปิงค่ะ วันนี้มาอยู่ที่ร้านแอดขัวเหล็กนะคะ อยู่ใกล้เชิงสะพานเหล็กของแม่น้ำปิงนั่นเองค่ะ มารับประทานอาหารเย็นกันค่ะ เดี๋ยวไปชมความงามแล้วก็สถานที่ของร้านอาหารแอดขัวเหล็กกันนะคะ นี่ค่ะ ชื่อร้านนี้นะคะ Relax Enjoy the Ping River นะคะ มีทั้งอาหารแล้วก็เค้กค่ะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มค่ะ กับร้านแอดขัวเหล็กนะคะ Good Eat Breakfast Lunch Dinner Cocktail Beer Wine ค่ะ มีครบค่ะ ถึงแล้วนะคะ เชียงใหม่ค่ะ แอดขัวเหล็ก Restaurant ค่ะ วันนี้มาเย็นแล้วนะคะ แต่ก็ยังเห็นความงามของแม่น้ำปิงค่ะ ด้านหน้านี่ก็คือสะพานเหล็กนะคะ หรือว่าขัวเหล็กนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นชื่อของทางร้านค่ะ ช่วงนี้มีการประดับไฟนะคะ เป็นสีม่วงค่ะ บรรยากาศเย็นๆ ยามค่ำนะคะ ที่ริมแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีคนมาตกปลาด้วยนะคะ ตรงริมตลิ่งค่ะ ของขัวเหล็กค่ะ ไฟเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ เมื่อกี้เป็นสีม่วง ตอนนี้เป็นสีเขียว ป้ายตรงนี้จะเหมือนป้ายที่สถานีรถไฟสมัยก่อนนะคะ เย็นๆมีดนตรีให้ฟังด้วยค่ะ โฟกซองค่ะ ฟังเพลงกันนะคะ
It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying the words, light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a tear in your eyes saying you'll never leave me.
The touch of your hand saying you catch me whenever I fall. Mm. You say it when when you said nothing at all.
เจ้าของร้านสุดหล่อค่ะ สวัสดีค่ะ
All alone I can hear.
สามารถมาถ่ายรูปมุมนี้ได้นะคะ เป็นชื่อร้านค่ะ At ขัวเหล็กค่ะ อยากจะนั่งสบายๆเป็นส่วนตัวก็มาที่มุมนี้ได้เลยนะคะ เงียบสงบ สังสรรค์พูดคุยเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ แล้วก็ยังมี จุดให้ถ่ายรูปสวยๆค่ะ เป็นป้ายไฟนะคะ เป็นโครงสร้างของ ขัวเหล็กนั่นเองค่ะ ฝั่งตรงข้ามด้านนู้นจะเป็นโรงแรมอนันตรานะคะ รีสอร์ทค่ะ จุดนี้ก็ถ่ายรูปได้สวยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ริมแม่น้ำปิง จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ยังมี อาหารดีดนตรีไพเราะด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับการันตีจาก วงในค่ะ เป็นร้านเด็ดของวงในนะคะ ค่ำๆคนเยอะทีเดียวค่ะ บางคนก็ชอบนั่งริมแม่น้ำปิงนะคะ แวะมาได้นะคะที่ At ขัวเหล็ก Cafe and Restaurant ค่ะ
The smile on your face lets me know that you need me. There's a tear in your eyes saying you never leave me. The touch of your hand saying you catch me whenever I fall. Mm, you say it me when you said nothing at all.
วันนี้โต๊ะที่เรานั่งอยู่จะเป็นโต๊ะด้านในค่ะ ข้างในเป็นห้องแอร์นะคะ ช่วงนี้อากาศจังหวัดเชียงใหม่ร้อนเหลือเกิน ไม่สามารถนั่งด้านนอกได้ค่ะ ร้อนมาก นี่ก็เป็นเมนูของทางร้านนะคะ มีอาหารหลากหลายให้เลือกค่ะ ทั้งอาหารไทยนะคะ อาหารฝรั่งค่ะ อาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็น ข้างในนี้ก็ตกแต่งเป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่ค่ะ ส่วนวันนี้ที่เรารับประทานอยู่นะคะ เครื่องดื่ม signature ของที่นี่อันหนึ่งก็คือ น้ำกระเจี๊ยบพุทราจีนค่ะ แล้วก็นี่เป็น signature ของที่นี่เหมือนกัน ข้าวผัดขัวเหล็กค่ะ ก็อันนี้อลังการไหมคะ ไข่ตุ๋น กุ้ง หม้อไฟค่ะ วันนี้กระเป๋าสวยๆ ขอบคุณกระเป๋าจากคุณระยาด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนวันนี้ค่ะ ที่ได้นำมาโชว์นะคะ นี่ก็เป็นอาหารที่รับประทานในเย็นนี้ค่ะ เบาๆนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วย ตุ๊กตาน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะขอตัวรับประทานอาหารเย็นก่อนนะคะ ท่านใดที่ รับประทานอาหารอยู่ก็ขอให้มีความสุขในค่ำคืนวันนี้นะคะ ท่านใดที่ว่างก็แวะมาค่ะ ริมแม่น้ำปิงนี่เองนะคะ ใกล้กับสะพานเหล็กค่ะ ตรงข้ามกับริมปิงนวรัตน์นะคะ กับร้าน At ขัวเหล็กค่ะ อาหารดีดนตรีเพลินนะคะ แล้วก็เจริญอาหารด้วยวิวของแม่น้ำปิงค่ะ พาคุณเพลิดเพลินในยาม ค่ำคืนแล้วก็ตลอดทั้งวันเลยค่ะ พบกันใหม่นะคะ ตัวค่ะ วันนี้ใครมาบ้างคะ
ชนิการค่ะ
น้องหนูค่ะ
งงเลยจ้ะ เป็นยังไง
ใครเอ่ย
ตักค่ะตัก นกเก้านะคะ ค่ะ มากันครบค่ะ ตาหวานค่ะ ข้าวดักแซ่บ